สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆสำหรับเด็กๆกันค่ะ จะเอาไว้ให้เด็กๆรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำใส่กล่องไว้ให้เด็กๆไปรับประทานที่โรงเรียนก็ได้นะคะ เมนูของเราวันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าเราจะทำเป็นเมนูข้าวผัดทูน่าผักสามสีค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวค่ะ เป็นข้าวสวยที่หุงไว้ค้างคืนได้ยิ่งดีนะคะ ผักสามสีค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามแมคโครค่ะ ทูน่ากระป๋องค่ะ หอมใหญ่แล้วก็เนยค่ะ โดยวันนี้เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะ เนื่องจากว่าแต่ละบ้านทำมากทำน้อยก็แล้วแต่กันไปนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นหอมใหญ่นะ เราก็จะหั่นให้เขาเป็นลูกเต๋าเล็กๆบางๆเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆบางคนไม่ชอบรับประทานเนี่ย แต่ว่าพอเราหั่นเล็กๆเข้าไว้แล้วเวลาที่เรานำไปผัดกับข้าวผัดกับเนยเนี่ย เขาก็จะมีรสหวานแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นฉุนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะรับประทานได้ง่ายๆเลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆจะใส่ผักอื่นเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะ พวก อ่า พวกแบบต้นหอมหรือว่าคะน้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่บ้านไปค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มผัดข้าวกันเลยเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะใช้เนยแทนน้ำมันนะคะ เพราะว่า อ่า เวลาที่เรานำเนยมาผัดกับข้าวเนี่ยมันจะหอม เด็กๆก็น่าจะชอบมากกว่าที่จะใช้น้ำมันผัดค่ะ เทเนยลงไปเลยในลงไปเลยในกระทะนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่ะ ผัดเนยจนกว่าเนยเนี่ยเขาจะเริ่มละลายนะคะ พอเนยเริ่มละลายแล้วเนี่ยเราก็จะใส่หอมใหญ่ที่เราสับเอาไว้ลงไปผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหอมใหญ่ของเราเนี่ยเขาจะเริ่มสุกนะคะ หอมใหญ่เนี่ยถ้าเราผัดจนสุกแล้วนะ เขาก็จะไม่แข็งแล้วก็มีไม่มีความเหม็นนะคะ หอมใหญ่บางทีถ้าเรารับประทานสดๆเนี่ยอาจจะรับประทานไม่ได้นะ แต่ว่าพอเรานำมาผัดยิ่งผัดกับเนยแล้วเนี่ยมันจะยิ่งหอมด้วยนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ก็จะมีความหวานมากๆเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหอมใหญ่จะเริ่มมีสีที่ใสขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ทูน่ากระป๋องลงไปเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนจากทูน่ากระป๋องเป็นพวกไส้กรอกก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกเบคอนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากใส่เป็นทูน่าเพราะว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าพวก เอ่อ ไส้กรอกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทูน่าที่เราใช้เนี่ยเป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นทูน่าในน้ำเกลือมันอาจจะมีรสที่ค่อนข้างเค็มเกินไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทูน่าเนี่ยเขาจะเริ่มแตกตัวค่ะ แล้วก็เริ่มร้อนๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ผักสามสีลงไป ผักสามสีของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีแครอท ข้าวโพดหวานค่ะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะขายอยู่ในแมคโครนะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีหรือเปล่า เขาจะมาเป็นแพ็คที่แบบเป็นผักที่คละกันมาแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถนำเขามาทำได้หลากหลายเมนูเลยนะ จะทำเป็นทูน่าคอร์นสลัดก็ได้ เอามาผัดรับประทานกับข้าวผัดแบบนี้ก็ได้นะ ทำได้หลายเมนูมากๆ เพราะฉะนั้นซื้อติดบ้านเอาไว้ก็น่าจะสะดวกดีนะคะ แล้วก็ผักพวกนี้มันไม่มีรสขมนะ สามารถเด็กๆก็จะรับประทานได้ง่ายๆเลย ผัดจนผักเนี่ยเขาเริ่มร้อนๆนะคะ จากนั้นนั่น จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เป็นข้าวสวยลงไป ข้าวสวยที่ใช้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นข้าวสวยที่ค้างคืนก็จะดี เพราะว่าเขาจะมีความแห้งนะคะ เวลาที่ผัดเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดสวยงาม แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นข้าวหุงใหม่ก็อาจจะมีเม็ดที่แตกๆหักๆบ้าง แล้วก็ เวลาทำเมนูนี้อย่าใช้ข้าวแฉะ ไม่งั้นมันจะยิ่งพากันแฉะไปหมดเลย ทั้งผักทั้งทูน่า ทั้งเนยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึง เราก็ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ผัดให้เขาพอเข้ากันนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปรุงรสชาติค่ะ รสชาติที่เราจะใส่ในวันนี้นะ ก็จะเป็นพวกซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ อย่าให้เด็กๆกินเยอะ แล้วก็เราจะไม่ปรุงรสจัดนะ เพราะว่า ปรุงรสอ่อนๆเข้าไว้ นะคะ เด็กๆจะได้ชิน เราจะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะเข้ากันดีนะคะ น้ำตาลละลาย ซอสปรุงรสฝาเขียวก็ละลายเข้ากันดีกับข้าวเนี่ย ชิมรสชาตินิดนึงนะคะ อย่าให้มันจัดเกินไป อย่าลืมนะว่าเนี่ยเป็นอาหารเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารสจัดเกินไปก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของเด็กๆด้วย ผัดจนเขาเข้ากันดีนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็สามารถนำมาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ไข่ด้วยนะคะ แต่ก็ออกมาเป็นข้าวผัดที่ดูค่อนข้างน่ารับประทานเลยทีเดียวสำหรับเด็กๆบ้านไหนที่แพ้ไข่ แพ้ไข่แดง แพ้ไข่ขาวอะไรเงี้ย ก็เมนูนี้ก็สามารถทำรับประทานได้นะคะ โดยที่ไม่มีไข่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์เอาไว้ให้เด็กๆรับประทานแล้วนะคะ เมนูนี้ก็ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างมีประโยชน์ค่ะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ มีเด็กๆที่กำลังไปโรงเรียน ก็สามารถทำเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าทำใส่ปิ่นโตก็ได้นะคะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อนะ เพราะว่าข้าวจานนี้เนี่ยมันมีทั้งรสชาติแล้วก็สีสันที่ดูน่ารับประทานนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ